สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ สีธัญญา แต่ว่ารอบนี้เป็น rework นะ ก็ rework นะสิเขา rework กันไปหลายเดือนแล้วหล่อนเพิ่งจะมาทำคลิปเรื่องไงเนี่ยฮะแล้วสภาพเนี่ยฉันดูก็รู้เลยว่าเป็นคลิปดอง หล่อนนะอัดไว้ตั้งแต่ตอนปรับเกอิชาวันแรกเลยนะแล้วก็เพิ่งเอามาลงใช่ไหม อ่ะสีใจเย็นเราขอโทษที่ดองคลิปเธอโอเคไหม เราไม่ได้ตั้งใจเราแค่ขี้เกียจ ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ สีสีสีแย่จริงๆเลย อุตส่าห์ฝากกระเทียไปซื้อชุดสีน้ำให้แจ็คก็ดันลืมซื้อกลับมาซะได้ <laughs> คุณสีกระเทียขอโทษจริงๆนะคะ ไม่เป็นไรหรอกกระเทียเดี๋ยววันนี้นะเจ๊จะไปซื้อเอง ยังไงก็ขอบคุณที่มาช่วยงานตอนที่ไม่สบายด้วยนะจ๊ะ น้องสีเอ้ยคอยอยากวาดรูปแล้วอะสีน้ำอะยังไม่ได้อีกตีอะเฮือ รอไปก่อนนะจ๊ะพี่แจ๊คเดี๋ยวเย็นนี้สีซื้อกลับเข้ามาให้นะ ได้เลยน้องสีพอกันมือแรงเด้อ สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนเลยนะคะ อย่างที่สีปล่อยโป๊ะแหละคือคลิปนี้คิวอัดไว้ตั้งแต่วันแรกที่แบบว่าเกอิชาเขา rework ในเซิร์ฟ global เลยนะคะ แต่ว่า เพิ่งได้เอามาพากเนาะดองไว้นานมาก แล้วในคลิปเนี่ยตอนนั้นคิวก็เพิ่งหัดเล่นเกอิชาเวอร์ชั่นใหม่แบบจริงจังเลยนะ <laughs> มันก็จะมีติดอองบ้างอะไรบ้างเนาะเพราะว่าเพิ่งหัดเล่นแบบไม่กี่ตาเอง เอาเป็นว่าหล่อนก็เลิกพูดมากแล้วเข้าไปเล่นได้แล้วลำไย <laughs> โอเคค่ะน้องสี สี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 ในที่สุดสีก็ได้กลับมาเฉิดฉายสักที นางคนพากย์เนี่ยนะก่อนหน้านี้ไม่ยอมหยิบฉันมาเล่นเลยน่ะ ทั้งๆที่สีเองก็สวยออกขนาดนี้หน้าก็ขาวตาก็คมนมก็โต ดีขนาดนี้ไม่ยอมหยิบสีไปเล่นได้ยังไงนะ พูดถึงแล้วมันหงุดหงิดจริงๆเลย แต่ก็เอาเถอะไหนๆนางก็หยิบเรามาเล่นแล้วฉันจะไม่บ่นมากไปกว่านี้แล้วกันนะ สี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 โหลดเข้าเกมเป็นทีเรียบร้อย ว้าว map โรงพยาบาลด้วย นี่มันบ้านเกิดเราเลยนี่นา จะ comeback ทั้งทีก็ต้องกลับมาที่บ้านเกิดนี่แหละเนอะเดินไปข้างหน้าเจอเซอร์มันหน้า1 EA แน่นอนค่ะนั่นไงฉันว่าฉันเห็นนะเอ้ยคุณสีจะไล่ผมคนแรกจริงเหรอเนี่ยหลบไปนาอีฟฉันจะไปหาคนข้างๆเธอต่างหากละโชคดีจริงๆเลยที่มาเจอนางเก๋คนแรกน่ะเตรียมตัวแห้งตุยได้เลยนางเก๋ เก๋แค่มาปั่นเครื่องเก๋เก๋ทำอะไรผิดเก๋ ผิดที่หล่อนทำคุณใสใส่พี่สอนยังไงล่ะนางเก๋ คนสารเลวอย่างเธอจะต้องไม่ตายดีจะหนีฉันไปไหนคิดว่าหนีรอดอย่างนั้นเหรอ อ๋อ <laughs> สะใจสีจริงๆเลยอุ๊ยข้างล่างนี่มีห้องวีด้วยเหรองั้นก็ลงไปอยู่ในห้องวีซะนะนางเก๋ ปล่อยเก๋ไปเดี๋ยวนี้นะเก๋พี่สอนช่วยด้วยเก๋ อะไรกันเนี่ยพี่สอนยังติดอยู่ในมนต์สะกดของอีนางเก๋อยู่เหรอเนี่ยตื่นสักทีเถอะพี่สอนกลับมาหาสีเถอะนะเฮ้ยมนต์สะกดของนางเก๋นี่มันร้ายจริงๆตีไปขนาดเนี้ยคำสาปยังไม่คลายเลยนะเธอ เอาล่ะเอาเก้าอี้ตรงนี้เลยแล้วกันนะนั่งนิ่งๆตรงนี้ไปเลยนางเก๋อ้าวหูขึ้นเหรอเนี่ยมีคนมารอช่วยนางเก๋แน่ๆเลยนะ อ่ะนั่นไงสีว่าสีเห็นรอยเท้านะบินไปหาผู้ชายอ่ะอยู่กันตรงนี้จริงๆด้วยหยุดนะอย่า ทำไมพี่สอนถึงทำอย่างนี้กับสีล่ะคะรู้สึกตัวสักทีสิพี่สอน นางลงไปช่วยกันแล้วนะเดี๋ยวรอตีบ้านข้างบนขึ้นมาขึ้นมาสิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอ้าวไม่โดนอีกงั้นก็ซ้ำคนเดิมไปเลย รักกันดีมาช่วยกันเก่งงั้นก็ต้องตุยไปด้วยกันนะจ๊ะ พี่สอนค่ะสีไม่อยากทำอย่างนี้กับพี่สอนเลยนะแต่ว่าพี่สอนถ้ายังไม่ได้สติอย่างเงี้ยสีต้องทำแล้วล่ะพี่เก้าอี้นุ่มๆตรงนั้นพี่สอนเห็นหรือเปล่าไปนั่งสงบสติอารมณ์ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วจะว่าไปเนี่ยนางเก๋มันไปไหนแล้วเนี่ยฮะไวจริงๆเลยนั่นไงหิวกันแล้วเรียบร้อย หยุดนะพวกแกฉันเห็นนะส่งนางเก๋มาให้ฉันเดี๋ยวนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเก๋ส่วนพี่สอนน่ะสีไม่ขอเฝ้าแล้วกันนะคะเพราะว่าสีมีความแค้น หวังว่าโดนช่วยรอบเนี้ยพี่สอนจะได้สติคืนมาสักทีนะรู้ผิดชอบชั่วดีได้แล้วสีรอพี่กลับบ้านอยู่นะคะพี่สอน โอเคช่วยกันไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวขอเฝ้ารอซ้ำเก๋ให้ตายก่อนนะคะเอาเป็นคนๆไปเนาะ อ้าวหูขึ้นอยู่ไหนน่ะ อยู่ตรงนั้นเองสินะสีมาแล้วจ้าน้องนาอีฟอุ้ยเสียดายนะถ้าปลาผีเสื้อไกลกว่านั้นนะอาจโดน terror ได้เลยนะ วิ่งไปช่วยกันเก่งจริงๆหนีฉันไม่รอดหรอกนะนางเก๋ เก๋อะไรมันจะขนาดนั้นกันเก๋ เก๋ตุยแน่ๆแล้วหนึ่งเดี๋ยวซ้ำนาอีฟก่อนขอซ้ำหน่อยนาอีฟจะไปไหนรอเจ้ก่อนอุ๊ยตายแดดหนีไปก่อนนะเสียดายจังเลยโอ๊ยไปไหนก็ไปไปขี้เกียจตามแล้วแล้วเก๋วิ่งมาล้มแถวนี้สินะ ไปไหนแล้วนะไม่น่าไปไกลหรอกอ้าวนั่นไง ลำยองมาทำอะไรฮะฉันไม่ให้เธอฮีลหรอกนะลำยองอย่างน้อยก็ขอสักหนึ่งแผลให้นางชายเล่าให้หมด สุราไม่ดีต่อสุขภาพนะคะทุกคนโอ้ยอยากตามต่อจังเลยนะแต่จะปล่อยเก๋ให้ลุกเองก็ไม่ได้งั้นกลับมาปิดบัญชีเลยดีกว่ารอบนี้ก็ตุยเย่แล้วสินะเก๋ ได้เวลาแล้วไปลงนรกซะเถอะเก๋ช่วยๆอย่างหล่อนก็ต้องลงนรกเหมือนกันนั่นแหละเก๋ งั้นเดี๋ยวตามไปตบกันในนรกต่อโอเคไหมแต่ตอนนี้ลงไปก่อนเลยหนึ่งลำยองชายเล่าไปแล้วแล้วใครปั่นในนี้นะฮะฉันเห็นนะใครนะเฮ้ยตัวตนออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไปไหนแล้วเนี่ยข้างบนเหรอ โอ๊ยตายเซอร์พวกนี้เนี่ยวิ่งเร็วดีเนาะตามแทบไม่ทันเลยนะโอ๊ยไปทางนู้นแล้วโอ๊ยเหนื่อยจังเลยนะสีขี้เกียจเดินไล่แล้วว่าเดี๋ยวรอเซอร์เข้าเครื่องก่อนแล้วค่อยไปล่าต่อแล้วกันเนาะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตรงนั้นมีคนปั่นอยู่สีรู้สีเห็นเพราะสีเก่งเอาล่ะเดี๋ยวสีขอเล็งก่อนนะคะขอเล็งให้เป๊ะๆแป๊บนึงนะพุ่งไปหาผู้ชายอ้าวไม่ใช่ผู้ชายนี่นะโอ๊ยอารมณ์เสียหมดเลยนะเจอลำยองอีกแล้วว่าลำใหญ่จริงๆเลย เดินไปไหนก็โผล่มาให้เห็นตลอดเลยเธอเนี่ยฉันก็ไม่ได้อยากวิ่งมาเจอหล่อนหรอกนะยะหล่อนต่างหากวิ่งมาเจอฉันเองนะอ้าวนี่เธอเถียงฉันเหรอนิสัยไม่ดี นอนเป็นห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงไปก่อนเลยเธอโอ้โหมุกโคตรเก่าเลยแก บ่งบอกอายุมากเอาล่ะงั้นเดี๋ยวออกไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้นแล้วกันนะหยุดดิ้นได้แล้วยังไงก็ดิ้นไม่หลุดหรอกนะ อ่ะนั่งลงไปแล้วก็เงียบๆด้วยนะหล่อนน่ะเมื่อกี้ฉันเห็นคนปั่นเครื่องเสร็จตรงนู้นน่ะอ่ะเดี๋ยวลืมขอวางผีเสื้อก่อนจะได้พุ่งกลับมาได้ นั่นไงนาอีฟจะเข้ามาช่วยเพื่อนอย่างนั้นเหรอนี่แนะอ้าวไม่โดนแฮะให้ตายสิฉันโดนปรับยังไงแขนก็สั้นเหมือนเดิมเอาล่ะนางวิ่งไปช่วยกันแล้วขอแค่ซ้ำลำยองได้ก็จบ นาอีฟถอยไปบอกให้ถอยไปยังไงเล่า ลำยองหล่อนหนีฉันไม่รอดหรอกกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ก็บ้าแล้วใครจะอยู่ให้หล่อนตีกันเลยยะเอาล่ะวางผีเสื้อดักไว้ก่อนหนึ่งตอนนี้ยังพุ่งไม่ได้นะ จะพุ่งได้ภายใน2 1พุ่งไปจ้ะ ไอ้บ้าเอ้ยพุ่งชนไม้ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะยังไงก็หนีไม่รอดหรอกนะ อ่ะวางดักไว้อีกหนึ่งเอ๊ะเดี๋ยวไม่ต้องวางดักก็ได้นี่หว่ามันเก็บผีเสื้อฉันไปสีขอโทษสีเบลอเอาล่ะเรียบร้อยหล่อนก็นอนดมหญ้าตรงนี้ไปก่อนเลยนะจ๊ะเดี๋ยวกลับไปหานาอีฟก่อนน้องน่าจะใกล้ลุกเองได้แล้วล่ะนะนั่นไงมีคนมาฮิวพี่สอนมาฮิวเพื่อนเหรอคะน้องไม่ยอมให้ฮิวง่ายๆหรอกนะ ไหนๆวิ่งหลบไปตรงไหนแล้วนะโอ้เมาลั่นเมาลั่นโอ้จู่ๆมือก็ไปโดนเมาส์เฉยเลยน่ะฉันยังไม่ได้จะกดตีซะหน่อยอ้าวพี่สอนหักมุมมาเจอกันพอดีเลยนะเอาล่ะเรียบร้อยล้มไป3เอาล่ะพี่สอนนี่ก็เฟสที่2แล้วใช่ไหมมานั่งกันก่อนเลยนะคะพี่ขานั่งเงียบๆรอน้องตรงนี้ไปก่อนนะคะพี่แล้วนาอีนี่จะไม่ลุกเองเลยเหรออุ้ยตายแล้วลำยองนางลุกเองไปแล้วน่ะ โอ้ยก็อยู่ไกลเหลือเกินเดี๋ยวขี้เกียจกลับเดี๋ยวนาอีฟเนี่ยก็รอให้ชายลุกเองไปก่อนนะคะ นางมีลุกเองแน่ๆแต่ว่าตอนนี้นางกักอยู่ไง นี่ไม่ลุกมาช่วยเพื่อนเหรอลุกมาเร็วนาอีฟลูกหนูจะนอนตรงนี้ทั้งวันไม่ได้นะคะเอานั่นไงลุกเองแล้ว คุณสีอย่าทำผมเลยแหมถึงจะขอร้องอย่างนั้นก็เถอะแต่คงทำไม่ได้หรอกนะเอาเป็นว่ายอมสีซะดีๆเถอะนะน้องนาอีฟจ๋านี่แน่ล้มไปเลยโอเคเหลือลำยองเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นทุกคนคะ ลำยองจ๋าอยู่ไหนกันนะสีคิดถึงจังเลยนะ อุ๊ยน้องนาอีฟพยายามปั่นเครื่องอะน่าเอ็นดูเนาะ ถ้าให้เดานะนางก็น่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละ โอเคเพื่อความมั่นใจเดี๋ยวขอเช็คเสาก่อนนะคะว่ามีเสาไหนสั่นหรือเปล่า เสายังไม่สั่นนะแอบอยู่ในนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะหูก็ไม่ขึ้นแฮะลำยองเธอไปซ่อนที่ไหนนะโผล่ออกมาเธอเหลือแค่เธอคนสุดท้ายแล้วนะ นั่นไงหูขึ้นฉันว่าแล้วเชียวอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้นี่แหละ ลำยองเธอจะเล่นซ่อนแอบกับฉันเหรอเดี๋ยวขอไปเดินเช็คหลุมแป๊บนึงนะคะว่าตรงนี้นะมีหลุมหรือเปล่า ไหนดูซิมีหลุม เห็นนะว่าอยู่ในนี้นะไม่นะเห็นฉันได้ยังไงเนี่ยรอยเลือดมันชัดเจนขนาดนี้ถ้ามองไม่เห็นนี่ก็บ้าแล้วเธอ อุ๊ยตายนางไม่ดิ้นแล้วน่ะนางคงยอมแล้วแหละโอเคจับนั่งเก้าอี้แบบสีสวยอีกหนึ่งแล้วก็นาอีฟคนสุดท้าย teleport ไปหาแป๊บ อ้าวอุ๊ย teleport ผิดเครื่องแหละสีคนเราน่ะมันก็มีผิดพลาดกันได้จริงไหมล่ะจ๊ะโอเคยอมไปแล้วเอ๊ะรู้สึกเหมือนลืมอะไรไปบางอย่างน่ะแต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกสีลืมอะไรไปเนี่ย ห้ากินหัวมึงเอ๋ยสีมันลืมเฮาอีกแล้ว